กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนพดล อินนา สมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาศึกษาข้อดี ข้อเสียการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาวุฒิสภา ขออนุญาตรายงานความคืบหน้า ของการศึกษาดังต่อไปนี้ครับ ด้วยในคราวประชุมวุฒิสภาครั้งที่ สิบสาม สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีมติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ขึ้น ตามข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สามสิบแปด โดยมีกำหนดเวลาการปฏิบัติงานภายใน เก้าสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่วุฒิสภามีมติแต่งตั้งนั้น คณะกรรมาธิการได้มีการประชุม พิจารณาหารือมาแล้วจำนวน หก ครั้ง โดยมีการเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องจากกองทัพบก กองทัพเรือ และกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศ รวมถึงได้มีการเดินทางไปศึกษาดูงานในเรื่องดังกล่าว ณ จังหวัดตราด ในช่วงต้นเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา คณะกรรมาธิการได้กำหนด กรอบการพิจารณาศึกษาออกเป็นสองประเด็นหลัก ซึ่งประเด็นแรกนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของกรอบการพิจารณา เรื่องของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่ง กรอบที่ว่านี้เราจะศึกษาว่า เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับนั้นเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ เป็นไปตามกฎหมาย และเป็นไปตามข้อระเบียบ หรือไม่อย่างไร กรอบประเด็นที่สองก็คือเรื่องของ การศึกษาเนื้อหาของ รัฐธรรมนูญ เนื้อหาของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ นั้น มีเนื้อหาที่ สอดคล้องและปฏิบัติได้จริง หรือไม่และมีประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างไร ซึ่งในความเป็นมาของ เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับนั้น ต้องกราบเรียนท่านประธานว่า เป็นเรื่องที่มีความสลับซับซ้อน และเป็นเรื่องที่ ต้องได้รับการ ศึกษาอย่างละเอียดรอบคอบ ผมขออนุญาตให้ท่านคำนูนสิทธิสมานกล่าวถึงเรื่องของการได้มาในกรอบแรกซะก่อนนะครับท่านประธานครับขออนุญาตครับ